สวัสดีครับนะนะครับหมวด Service and Support นะครับอ่าวันนี้ไม่มีอะไรวันนี้อยากจะมาเล่า <laughs> อยากจะมาเล่าเรื่องงาน service ให้ฟังนะครับ งาน service พอดีว่าวันนี้นะครับได้แกะรอกตัวนึงนะฮะที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะก็เราจะมาแกะดูภายในตัวนี้นะครับไม่คิดที่จะถ่ายคลิปนะครับไม่คิดที่จะถ่ายคลิป service เพราะว่าผมถ่ายไปเยอะแล้วแต่ตัวนี้มันมีเรื่องเล่านะครับมีเรื่องเล่าก็เลยมาถ่ายคลิปให้นะนะได้ดูไว้ชมไว้เป็นประสบการณ์กันนะครับคือรอกตัวนี้นะฮะผมหมุนนะฮะผมหมุนเนี่ยมันมีความรู้สึกหน่วงหน่วงหนืดหนืดแปลกๆก็เลย สงสัยนะฮะได้แต่คิดแล้วก็สงสัยก็ลองอ่า เราเราผ่าล้างทำความสะอาดบังเอิญมาเจอครับช็อตเด็ดเลยมาดูตัวนี้ฮะ นะฮะอย่าหาทำนะฮะนะนะครับ อย่าหาทำนะ นี่ฮะ มันหนืดมากนะฮะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เป็นไรฮะฝั่งขวานี้ แทบจะไม่มีจาระบีเจือปนเลย <laughs> ฝั่งขวาไม่มีอะไรเลยแห้งแห้งมากนะครับแต่มาดูฝั่งซ้ายกันฮะ ผมเปิดออกมาผมผงะเลย พังเข้าไป อย่าหาทำนะครับนะนะครับอย่าหาทำแบบนี้นะ <laughs> มัน มันมันแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ หน่วงหนืดสปูลเปล่าๆเลยแล้วก็จาระบีผมไม่รู้ว่าเขาใช้จาระบีอะไรนะเป็นผู้ใช้เดิมนะครับเป็นผู้ใช้เดิมจากประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละนะที่เขาเป็นผู้ใช้เดิมนะครับคือจาระบีตรงจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะอัด อัดจาระบีจาก จาก ตัวปรับหน่วงตัวนี้แหละนี่ นะครับผมคาดว่าเขาน่าจะอัดจาระบีใส่เข้าไปในนี้นะครับอัดเข้าไปนะครับใช้น่าจะเป็นเครื่องอัดจาระบีแหละเนาะที่เป็นอาการแบบนี้นะครับอัดเต็มเลยครับตรงเนี้ย นี่ฮะ ซึ่งตรงนี้มันไม่มี ความจำเป็นอะไรที่จะใส่จาระบีขนาดนี้นะครับเยอะมากโอ้โหผมเห็นนี่ผมผงะเลยนะครับอย่าหาทำนะครับนะนะครับตรงนี้ตรงฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับตรงฝั่งซ้ายมันไม่มีกลไกอะไรนะครับมันไม่มีกลไกอะไร พอที่จะทำให้เราต้องมาใส่จาระบีเยอะขนาดนี้นะครับให้เราใส่จาระบีหยอดน้ำมันแค่ตรงจุดที่มันเป็นแกนยึดแกนหมุนตรงจุดนี้ก็พอนะครับพอเหมาะพอเลยฮะ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรเลยฝั่งนี้นะครับไม่ต้องไปดูแลรักษาความสะอาดขนาดนี้นะครับนานๆเราแกะมาล้างสักทีหนึ่งนะครับอ่าแบบนี้นี่โอ้โหวันนี้วันนี้ทั้งวันแน่ผม <laughs> จะเป็นลมโอ้โหแกะตัวแรกเลยวันนี้วันนี้งาน service ตัวแรกเลยเจอเลยครับของเจอของเข้าไปนะครับก็ฝากฝากเอาไว้นะครับฝากนะนะไว้ว่า ถ้าเราจะ service นะครับงาน service จริงๆแล้วมันจะมีเห็นไหมมันจะมีอ่า ลูกปืนอยู่มันจะมีลูกปืนอยู่นะมันจะมีลูกปืนนะนะลองสังเกตดูดีๆนะครับให้เราหยอดนะฮะหยอดจระบีหรือหยอดน้ำมันในลูกปืนก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นหยอดน้ำมันเนี่ยหยอดน้ำมันนะถ้าสมมติว่าอ่า มันหยอดไม่ได้อ่าถ้าสมมติเป็นเป็นรูอย่างเงี้ย แล้วมันไม่สามารถหยอดน้ำมันได้อย่างเงี้ย นะนะลองหาเข็มดูครับอ่าผมไม่รู้ว่าเข็มผมอยู่ไหนละนะครับ อ่าสมมตินะนี่เจอเข็มละ อ่าลองหาเข็ม หรือว่าไม้จิ้มฟันนะครับ หาอะไรก็ได้ที่มันสามารถแทงไอ้เจ้าลูกบอลลูกปืนเนี่ยลงไปได้ แล้วเราก็หยอดน้ำมันตามเข็มนะฮะหยอดน้ำมันไปตามร่องเข็มไอ้ตามตามเข็มแบบนี้นะครับ มองเห็นไหมนะครับ แบบนี้อ่าเดี๋ยวผมกะประมาณให้ สมมติว่าผมผมแทงลงไปนะ แทงลงไปแล้ว แล้วหยอดน้ำมันตามเข็มอย่างนี้นะครับ น้ำมันมันก็จะไหลลงไปเองนะครับ ในในกรณีที่เราไม่มีไม่มีตัวหลอดที่มันมีแกนเข็มให้นะครับนะแต่ถ้าหลอดที่มีแกนเข็มแล้วก็ทิ่มลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็หยอดนะฮะนี่คืออีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ไม่มีอะไรตัวนี้ก็อยากจะมาฝากเตือนฝากเตือนนะนะนะครับ การลักลอกเป็นเป็นอะไรที่ถูกต้อง แต่ถ้าลักลอกดูแลลอกแบบไม่ถูกวิธีนะครับ มันก็จะก่อให้เกิดปัญหานะครับ แบบนี้นะครับ งาน service ก็จะค่อนข้างที่จะวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะ โอ้โหจาระบีนะครับอ่าเท่าที่จับดูจาระบีมันจะค่อนข้างหนืด มันน่าจะเป็นจะพวกจาระบีพวกอ่าจาระบีรถยนต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็อ่าหลีกเลี่ยงตรงจุดนี้ด้วยนะครับจาระบีหนืดและเหนียวมากๆนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็คงสนุกทั้งวัน <laughs> สนุกทั้งวันแน่วันนี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับนะนะครับ อย่าหาทำครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ